เรียนพลเรือโทวิจิตร ศรีรุ่งเรือง ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษา
ทุกท่านที่อยู่ณที่นี้นะครับ เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านผู้ว่าจังหวัด ผู้บริหารหน่วยบูรณาการความร่วมมือในพื้นที่ของศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสอง
ร่วมกัน หลังจากนั้นจะร่วมรับประทานอาหารกลางวัน และถือว่าการประชุมในวันนี้ ท่านรับชมวิดีทัศน์นำเสนอบทบาทภารกิจของศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสอง
กับการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลในพื้นที่อ่าวไทยตอนล่างครอบ
ในการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานของศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลในมิติต่างๆให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ
พอพอทิ้งไปแล้วเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่เก็บ พื้นที่ มันทำให้สัตว์น้ำตัวใหญ่เข้ามาในพื้นที่ทำให้ชาวประมงเนี่ยไม่ต้องออกไปหากินไกลก็คืออยู่ได้แค่หน้าบ้านประมาณร้อยสองร้อยเมตรแล้วก็
แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีดำเนินทริปนะคะแล้วค่ะก็จะมี ดูเรือที่จะออกไปปฏิบัติการนะคะแล้วก็รายงานการของมาตรา นะคะที่อยู่ใกล้จุดหมายของเขาอยู่แล้วนะคะแล้วเขาก็จะประสานมา ที่สก เจ็ดนะคะเข้ามาร่วมในการจัดออก ด้วยนะคะซึ่งในปีนี้ค่ะเราก็จะทำ ร่างแผนที่เขต
มีความต้องการมากตลอดแนวชายฝั่งระยะร้อยห้าสิบ